สวัสดีค่ะ อยู่ในช่อง YouTube แม่นมเปรี้ยวน่ารักค่ะ ตอนนี้อยู่ที่ รีสอร์ทน้องมุกตาพาเพลินนะคะนุมุกตา ไมโฮมนั่นเอง หนูนาก็พักอยู่ข้างๆนะคะ หนูนาแม่นมเปรี้ยวค่ะ หรือหนูนาพาไปดู เรามีปัญหาเรื่องการซักผ้ามากเลยนะคะ ก็เลยรบกวนน้องดีเดย์กับน้องแอล แม่น้องมุกตานะคะ ให้ติดตั้งเครื่องซักผ้า แล้วเราจะช่วยจ่ายค่าไฟนะคะ เอาผ้าห่มโตโต้หนึ่งผืนเล็กนะคะ กับหมอนไปซักดูก่อนนะคะ เขาบอกสิบสามกิโลนะคะสามกิโลช่วยได้ไปกันค่ะ ต้องเดินไปโน่นนะคะ เครื่องซักผ้าอยู่บ้านน้องแอลค่ะ <laughs> เดินมาได้พักหนึ่งแล้ว หน้านี้เป็นหน้าฤดูใบไม้ร่วงนะคะ ใบยางหล่นเต็มเลยเจ้าของสวนก็ไม่กรีดยางนะคะ หยุดกรีดยางก่อน ไปบ้านน้องมุกตาเด้อค่ะ แต่ก็สวยไปอีกแบบนึงนะคะ ถ้าเราไม่กรีดยางนะเอ้ยถ้าเราถ้าเราถ่ายที่แบบว่าใบยางมันหล่นลงเนาะ นี่นะคะ มันก็จะเป็นสีน้ำตาลอ่อนๆนะคะ นี่ก็เป็นเชื้อเพลิงอย่างดีนะคะ หากมีไฟไหม้ นี่นะ พื้น พื้นดินก็เต็มไปด้วย เป็นเต็มไปด้วยใบยางที่หล่นลงมา แต่บนฟ้านะคะ ก็เป็นกิ่งก้านของใบยางนั่นเองนะคะ ไม่มีใบไม้เลยนะคะ เหลือที่หล่นยังไม่หมด อ่า แล้วก็เหลือที่โดนฝนนะคะ เกิดใหม่ ต่อไปก็จะเขียวชอุ่มชุ่มฉ่ำไปด้วยใบยางนะคะ ไปน้องมุกตาพาป้าหนูนาไปซักผ้าหน่อยลูกป้าโอ้โหวิ่งเลย ทดลองก่อนนะคะ โอ้โหจอดฟอนกับนอนนี่วิ่งตามแม่เลย <laughs> วิ่งคอเคลียร์กันเลยนะคะ ลูกๆ มีคนเอาไปเลี้ยงหมดแล้ว เหลือเจ้าปะเปาตัวเดียวนะคะ
มีหลายอยู่
ว้าว มาแล้วรับประกันห้าปี ชิปปี้
ไม่ใช่ยังไงใช่แล้ว
ไม่ใช่เหรอ โอ้โห สูงเท่าน้องมุกตาเลยนะคะ
ตอนแรกต่อปลั๊กไปอยู่นี่แต่ว่ามันมันไม่โอเคหนูเลยต่อใหม่เอาปลั๊กนั้นต่อ
ค่ะ ขอบคุณน้องเมเดย์นะคะ กับน้องแอล
ค่ะ
ที่ให้เรามาใช้เครื่องซักผ้าด้วยนะคะ
เรา
เพราะเราไม่มีที่ซักผ้าเนาะ
ใช่ค่ะ เอฟ ซี ก็ทำให้คนที่มาพัก้แล้ว
โอ สิบสามกิโลนะคะ ซักผ้าห่ม
ก็กระถามที่แล้วว่าอัน
ฝาหน้านะคะ โอ้ไม่ใหญ่นะคะ ไม่ใหญ่เล็ก
ไม่ใหญ่พี่
ไม่ใหญ่เลย
พี่ว่าเท่าเท่าที่กกอกปะ
เออ เล็กอยู่
เท่ายี่สิบบาทปะ
ในในในใหญ่
เออ เท่ายี่สิบบาทที่กกอก
นะ
อืม
อืม
แต่ไม่เป็นไร
ได้ได้
เพราะว่ามัน คือมันขึ้นเครื่องเล็กถึงแต่มันอาจจะดีเนาะ
อืม
มันอาจจะแน่นดีเนาะ
กูจะได้ซักผ้านวมเลยเปล่า
ซักผ้านวมได้อยู่
คุณเอ๊ะหนูซักของหนูคุณเอ๊ะ
ซักระบอกผ้านวม
มันไปสองถังของหนูอ่ะ
โอ้สองถังอยู่นั่นบ่
ใช่
ดึงบ่
ฮะ
ดึงบ่
อันนี้อัตโนมัติใช่อันนั้นสองถัง
อืม ลองดูก่อนนะคะ
ค่ะ
เป็นยังไงคะ
ลอง อ่ะ
ดีไหมคะ ซักลองลองซักดูหรือยัง
ลองซักแล้ว
เขินเขินเขิน
ก็โอเคอยู่นะซื้อขึ้นไปหมดอีกเหรอ
ฮะ ไม่อยากลง
ไม่อยากลง
มันน่ากลัวมากเลยนะลูก ไม่ลงก็ดีแล้ว โอ้ได้อยู่ซักผ้าห่มได้อยู่
เห็นไหม
จ้ะ
มือ
ซักผ้าห่มได้แต่ว่าอย่างอื่นลงไม่ได้
มือกี่พี่
ได้แค่ผ้าห่มผืนเล็ก
ก็ยกก็จะยกยกได้
ผืนเดียว ผ้าห่มโตโต้ผืนเล็กนะคะห่มหนึ่งคน
อ่า
กูน่ามาทำงานอยู่
เนาะลงก่อนเนาะ
ค่ะได้พี่
หึ ยังไม่ได้ล้างหน้าใช่ไหม
นี่จะไก่นี่
สลับสลับ
เอาบริการเปิดน้ำเร็ว ปิดฝาแล้วนะ
มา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 
ใส่แฟบแล้วนะ
ป้านาจะกดแล้วนะมาปล่อยน้ำปล่อย
อ่าป้านาจะสตาร์ทแล้วนะ
ไป
โอ้โหรู้รู้รู้งานมากเลยรู้จักเปิดน้ำให้ป้าด้วย
มามาหนีมามา ไปเราไปรดน้ำต้นไม้กัน
มาลุกมา ไปเร็ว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 
เร็วเร็ว
กดแล้วนะ
กดเลยค่ะ
กดแล้วนะสตาร์ท นี่เปิดตรง
เปิดก่อนเนาะ
เริ่มที่นี่บ่
ค่ะ แมน
นี่บ่
กดกดเปิดเลยปะ
กดตัวนี้ก่อนเตะ
ค่ะ
ขอน้ำขอน้ำยาย
แล้วก็
แล้วก็กดเริ่มค่ะ
เริ่มอืม
น้ำยาย
พี่ก็ดูเวลาแค่นี้แหละพอแล้วลูกพอแล้วไม่ต้องปิดไม่ต้องปิด หนู ตาให้มันรู้เรื่องนะคะ
ทำงานยัง
กี่นาทีพี่
มีกอน้
ทำแล้ว
ทำแล้วเหรอ
ำมีตะกอน้ำด้วยเลย
ยังยัง ค่ะมีก่อนน้ำด้วยมานี่ก่อนลูกมานี่ก่อน
อ่าทำงานแล้ว
นาทีค่ะพี่
มีกอน้ำ
อืมมาแล้วลูกมาแล้ว
มาแล้ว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  มาแล้ว
น้ำรั่วบ่ ฮะ
วัน
แอบ
น้ำรั่วบ่ลูก
โบนะ
หืม
น้ำไม่รั่วค่ะ
น้ำไม่รั่วกำลังทำงานนะคะ
แต่คน คนจะรั่วเดี๋ยวนี้ มันจะโดน โดนตรี เนี่ยป่ะ
เริ่มการทำงานแล้วนะ เดี๋ยวมาดูกันว่ามันทำงานกี่นาที
ลูกค้าแรก
กี่นาทีเนาะ
ปั๊บไม่ปิดน้ำลูกป่ะออกไปเครื่องเสียลูกเครื่องเสียไปไปเล่นน้ำสายยางน้อง
ทำงานห้าสิบเจ็ดนาที
เดี๋ยวพี่
มันจะทำงานห้าสิบเจ็ดนาทีนะคะ อ่าเริ่ม ปล่อยน้ำหรือยัง
ปอปอมาแล้ว
ปล่อยน้ำแล้ว เย้น้ำมาแล้ว
มาดูน้ำเร็วดูน้ำเร็วน้ำเข้าแล้วมาเร็วดู
เย้น้ำไหลแล้ว น้ำไหลแล้ว ขอบคุณค่ะ ขอบคุณน้องมีดีกับน้องแอลนะคะ
ค่ะ
ที่ให้หนูนา มีที่ซักผ้านะคะ
มาเลยค่ะพี่
อืม
แต่ถ้ามันเป็นอย่างอื่นมันก็จะดีสวยแล้วเนาะ
อืม อืม
เดี๋ยว ถ้าเผื่อจะดีดูอยู่นะคะ
เออ
แจ้งแจ้งแจ้ง
จ้างให้เพิ่นเฮ็ดหยอดเหรียญให้ก็ได้
แม่นอย่าเรียนให้จักอันทางทางไงนึงก็ได้
อืม ค่ะ
แม่นเพราะว่า
อันนี้เป็นทักปึ อันนี้เป็นถังน้อยเนาะ
จ้าอนาคต
มันคือเขียนสิบสามกิโล มันคือเป็นถังน้อยว่าซ้ำเจ็ดกิโลเลย
มันกว้างหรือเปล่าพี่ ช่วงข้างในมันกว้างหรือเปล่า
นี่เนาะ ซ้ำว่าเจ็ดกิโลเลยเนาะน้อยๆหนึ่ง
อืม
ทางในซ้ำเจ็ดกิโลเลย คิดตัวเฮาบ่วะ
นี่ยังไงสิบสามกิโลกรัมอ่ะ
พิมพ์ผิดบ่ เออ
พี่เห็นป่ะ
บวกน้ำ มันผสมน้ำนะมันมันบ่ได้บวกตั้งแต่อัน
ไม่ถูกหมอนเนี่ย อืม
ผ้า บวกน้ำหนัก
จ้า
บวกน้ำน้ำ
อืม
น้ำหนักบ่น้ำหนักรวมกับน้ำนะ
ค่ะ
บ่แม่นน้ำหนักถังกับผ้านะ
อืม
น้ำหนักรวมน้ำเพิ่มน้ำเข้าไปจ้ะ
รวมเบิด เอ่อสิบสามกิโลไม่ให้เกินนี้
เออเออเราก็เลยใส่หลายบ่ได้ ก็เลยส่ำเหรียญยี่สิบเนาะส่ำเครื่องหยอดยี่สิบบาท
อืมแม่น ยี่สิบมันก็บ่ได้ว่าเป็นหยังเด้
เออ
มันบ่ได้กินไฟคือกาน้ำร้อนเด้
บ่
เฮ้ยกาน้ำร้อน
คือพวกกาน้ำร้อนจั่งกินบ่
ว้ายพี่ก็ขึ้นเบิ่งเลยเสียบปุ๊บเดียวร้อนเนาะบ่ฮอดนาทีก็ร้อนเนาะพี่ว่าสิดูดไฟมาส่ำใดมันก็สิร้อนอือ
จ้ะโอ้โห นี่ปลาเปาปลาเปากับแม่เนาะนี่ นี่เขาเพื่อนเล่นเขานะคะ เอา
เดี๋ยวทำน้องลูก
เป่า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 ก็อยากไปเล่นนะคะเป่ากำลังโตเป็นหนุ่ม
นะคะก็
อุ้ยเป่าเป่า
ไปเล่นนั่นแหละทีนี้เสียงยังก็
เป่าเป่ากำลังโตเป็นหนุ่มครับอืม
มีเสียงอะไรก็วิ่งร้อนนะ
อืมเท้าใหญ่มากเลย เท้าใหญ่ใหญ่นะคะเหมือนกัน
น่าจะตัวโตนะ
อืม เหมือนกันกับเออที่อยู่นาลุงพลเลยหน้าก็เหมือนกัน
เหมือนเหมือนตัวไหน
นาก็เหมือน ลูกอยู่นาลุงพลกับนางสิละ
นึกว่าลูกจดพ่อนบ่ หน้าลุงพลนะ
เออลูกคือกันนี่แหละแต่เขาลังอ่านเด้
อ่ะ อ๋อ
อืม
ไปลุกไป
ปลาไม่ได้ลังอ่านเลยบ่เอ้างอแงแล้วมาอีกเป็นเท่าเป็นหยังเรานะ
บ่ ไปนอนบ่มาเข้าไปยัง
ไปไปนอนลูกไป
นอนปะ
อืม
บ่นอนแล้วเนี่ย
เออง่วงนอนไปไปนอนเถอะ
พรุ่งนี้ก็ไปโรงเรียน
อืม
วันนี้อู้ดังเจียบได้ไปอาบน้ำปะ
จ้ะ
มีพอเขาไปเปลี่ยนนะ
<laughs> เอา
ไป
อ่ะเขามีเพื่อนเล่นเป็นแมวกับหมานะคะเพราะว่าเขามีลูกคนเดียวเป็นลูกโทน
ลูกโทนอ่ะหมาหมาก็หมาโทนแมวก็แมวโทน
<laughs> มา
นี่จะพูดเอาแต่ใจเจ้าของเออแมวก็คัดจะกินปลาหมาก็คัดจะกินไก่คนก็คัดจะกินไข่แบบนี้โอ้
<laughs> งอแงแล้ว โอ้ย โอ้ย
ยไปแต่ละเทื่อนี่
เนาะแล้วว่าเป็นแต่ละมือ
แมน แมน
พอสีหันใจแล้วก็ยากอีก
อืม
พอสีหันใจก็ยากอีกนะคะ
แมวมากินยากเด้บ่แม่นปลาทูก็บ่กินเด้
นี่ ถ้าหันไปทางนี้เราก็จะเจอนี่บ้านเจ้าของสวนยางเนาะ
แมน
เพิ่นบ่ได้มานะคะช่วงนี้
บ่เพิ่นยาก
เออเพิ่นยากอยู่
ยากที่มัน
โอ้ยนี่อันนี้แม่นยังนี่ที่คัดแยกขยะบ่
โอ้ยลูกข่อย เออแม่นเออ
โอ้ยโอ้ยขอละซอง
มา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 
โอ้ ขอละซองอ่ะ <laughs> โอ้ย
มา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  มาเร็ว
เห็นขอละซองอ่ะ
เอาลูก
อันนี้ก็เป็นบ้านนมเปรี้ยวอยู่ทางนี้นะคะเห็นห้องน้ำ
มานี่มา
ห้องน้ำเนี่ยเลยบ้านหลังสีเขียวไปเนาะ นี่บ้านนมเปรี้ยวอืม ยังไม่ได้ทำอะไรนะคะโอ้ยแล้วก็บ้านสวยๆอยู่ทางนี้นะคะ บ้านนกดาวสวยๆนั่นเอง เออเรามีโอกาสได้มาถ่ายบ้านน้องแอลนะคะบ้านน่าอยู่มากเลยนะคะน่ารัก น่ารักน่าอยู่นะคะขอบคุณน้องดีเดย์กับน้องแอลนะคะ เออที่บริการเครื่องซักผ้าให้เรา จริงๆของน้องแอลก็มีต่างหากอยู่ในบ้านนะ
แมนของพวกหนูอยู่ข้างใน
ค่ะอันนี้ว่าจะเอามาบริการให้อ่าแขกที่มาพัก
ใช่
ซักผ้าเนาะแต่ว่าติดให้พี่หนูนาซักก่อนนะคะ
ค่ะ
อ่ายอมติดให้พี่หนูนาซักก่อนพี่หนูนาไม่มีเครื่องซักผ้า
อันนี้คือผู้ใหญ่ใจดีให้ให้ซัก
อืม
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เราเราไม่แบบทำละเมิดเพราะว่าเพื่อนก็ว่าไม่มีใครอยากซักหรอประมาณนี้
เออ
อ่า
เพราะว่าพี่แหม่มก็ซักมือเนาะวันนั้นเนาะ
ว่าหนูบอกแล้ว <laughs> บุลงมา แม่ไปซักเครื่องหนูมาบ้าพี่ซักมือนะ
<laughs> พี่แหม่มก็ซักมือมือนั่นเออลูกค้าจะได้มาซักแล้วลูกค้าพักรีสอร์ทจ้า
ค่ะ คักเนาะ ประหยัดคักเนาะเจ
<laughs>